ต่อมานะครับข้อที่ 12 จากรูปที่โจทย์ให้มารูปนี้สามารถเขียนนะครับเป็นวงจรไฟฟ้าจะได้วงจรดังข้อใดนะครับ <coughs> เริ่มต้นเครื่องวัดความต่างศักย์ก็คือโวลต์มิเตอร์ต้องต่อคร่อมเข้าไปที่แบตเตอรี่เลยนะครับ ต่อคร่อมเข้าไปที่แบตเตอรี่เลยแสดงว่าตัดตัวนี้ทิ้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้คร่อมแบตเตอรี่ ก็เหลือกอไก่ขอไข่ขอควายนะครับ จากนั้น แบตเตอรี่นะครับ อาจจะวิ่งออกมาปุ๊บเจอหลอดไฟ 1 หลอด แล้วก็แยกออกมาเป็นหลอดไฟ 2 หลอด กลับมารวมกันแล้วก็เป็นมิเตอร์นะครับ ปรากฏว่า ตัวนี้เนี่ยมาเจอแอมมิเตอร์ก่อน แต่อีกแง่หนึ่งถ้าเกิดเรามองย้อนกลับมาทางด้านนี้เห็นไหมครับ วิ่งมาปุ๊บเจอหลอดไฟ 1 หลอด จากนั้นแยกไหลเป็น 2 ทางนะครับ แยกไหลเป็น 2 ทาง กลับมารวมกันใหม่ได้ แล้วก็ผ่านแอมมิเตอร์ ผ่านแอมมิเตอร์ แล้วก็กลับมาที่แบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะ work ที่สุดนะครับ ก็เลยตอบข้อที่ 12ในข้อกอไก่นะครับ